นี้บัตร gcp ได้รับความนิยมอย่างมาก คุณสามารถรับได้ฟรีผ่านลิงก์ด้านล่างหน้าจอนี้ หลังจากเปิดการใช้งานบัตรแล้ว คุณจะได้รับคูปองต่างๆ มากมาย มารับไปใช้กันฟรีๆด้วยนะ เมื่อเร็วๆนี้บัตร gcp
โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ผม เอ่อ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย น่าจะเห็นกันใน TikTok อย่างเยอะเลยใช่ไหมไอ้บัตร Gcp Card อะ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันใช้ยังไง บางคนเขาก็อาจจะทำลง YouTube แล้ว แต่คือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันใช้ยังไง แล้วก็มันจะหลอกเราไหม ซึ่ง ตอนนี้ผมสั่งมาแล้วนะครับ แต่ยังมาไม่ถึง ซึ่งถ้ามาถึงเมื่อไหร่ผมจะรีวิวให้ทุกคนดูว่ามันหลอกไหมหรือยังไง ซึ่งไอ้บัตรนี้เห็นที่เขาบอกกันใช่ไหมครับ ว่าลดราคาของใน Lazada ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ GrabFood เอ่อ เนี่ยฮะ เพื่อนๆว่ามันจริงไหม เอ่อ แล้วก็พวกเติมเงินเข้ามือถือ Wallet อะไรพวกเนี้ยฮะ เพื่อนๆคิดว่ามันจะโกงไหมครับ คือมีคนร่วมสาขากับมันเยอะเกินไปไหม มันมันเยอะมากเลยนะครับ แล้วแล้วคือแบบทำไมมันไม่เอาทำลง YouTube ล่ะครับ โฆษณา และเอาลงแต่ TikTok อย่างเดียว และบัตรส่งฟรีด้วย เอ้ยไม่ใช่ และบัตรฟรีครับ แต่เสียค่าส่ง ค่าส่งเท่าไหร่รู้ป่ะครับ ค่าส่ง เก้าสิบเก้า บาท ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงกันแน่ ใช้ได้ไหม ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ผมขอแนะนำเพื่อนๆนะ ว่าอย่าเพิ่งสั่ง เห็นแล้วว่ามันลดราคา มันมีทั้ง พับจี เอ่อ เป็นเกมนะฮะ ก็คือ พับจี เติมถูกลงอะไรประมาณนั้น ซึ่งอย่าเพิ่งสั่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลา ยังมีเวลาเหลือนะ รอดูผมคลิปต่อไปได้เลย เพราะว่าผมสั่งไปแล้ว ผมอยากรู้ว่ามันคือยังไงกันแน่ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบาย แล้วก็มาไขข้อข้องใจให้มากกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ผมสั่งไปแล้ว แต่ของยังมาไม่ถึงนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาวันไหน แต่ถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนดูเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็มาพูดเกริ่นไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันมาอยู่ใน TikTok ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ได้จริงไหมหรือยังไง ซึ่งของมันถูกคนก็ต้องการใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าของมันไม่มีคุณภาพของเก๊เงี้ย ดูดิครับ คือมันบอกว่าของใน Lazada แต่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใน Lazada จริงหรือเปล่านะ ดูมันมันมันเหมือนมันไม่ใช่ของใน Lazada ฮะ เห็นไหม แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอบัตรมันมาอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมก็จะเป็นคนเสียตังค์ให้ทุกคนดูว่ามันใช้ได้จริงไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็อย่าไปซื้อมันมาเลยนะครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ